อนุญาตผู้มักสิ่งมักยามักเจ้าเด้อแม่เด้อ มาไม่ได้เสียบ่เหลียคนฟังล่ำเนาะแม่เนาะ โอ้ยเจ้าภาพมามวนกับเขียวมาล่ำคืออย่างหนึ่งได้แม่ อาศัยตอนเจ้าภาพเมียเขาจะคอยได้ฟังล่ำกันยังวะ ขอบคุณป๋าตานนะครับเด้อ กระเป๋าจะไหนมาก็สวยแต่เธอ เอาเด้อละกันนี่ละพออันเอาเด้อละกันนี่ละเปียก็บังเอาไว้เท่าไทยโลกทานบังเอาไว้เท่าไทยโลกทานฟังเบียนมือนี่ละแม่นเนียดบามเนียดบาเฮานั่นเป็นเดินมือนี่สัตว์นี่ละแม่นตาเลินทางนั้นไม่สั่งก่อทำบุญสันหลาทุนเม่นปัจจัยแต่งกันในวันนี้ทำความดีหรือแม่นเอาไว้เอาไว้ก็แซ่ดอกทานจะไปดองวันบาดมารวมมอมกันมือนี่นั่นมือนี่นั่นตุตะเขาเห็นตอนกลางเป็นนี่ละแม่นละวันพามนต์พระเทศนาสอนสี่กลางคืนนี้ในแม่นละมอนอ่อนคืนนี้ในแม่นละมอนอ่อนหมอหลองหมอน้ำขับก่อนหมอหลองหมอน้ำขับก่อนแฟนแฟนมานั่งหลอนนั่งนอนสอนตาเบิ่งกันละก็หมอลำนั่นหมอลำนั่นสองฝ่ายเสียงดีหมอลำนั่นสองฝ่ายเสียงดีโตมาที่เนี่ยแม่นละเสียงก่อนเสียงก่อนละบอลเมียสิมาได้สีลำใบเมียนลำสาบังนั้นเด้อจะมาดินลานลีลามาเต้นบาดจังลีลามาเต้นบาดจังบาดจังบาดจังบางลงคงอวยเย็ดไม่สวยเด้อละมันไม่โก ให้โกละโซ่เบิ่งดูด้านทางภูมินี่แหละแม่ละความลุ่มความโลภทางโลกทางธรรมความทั้งคำนี้แม่นมาลีมบาลีที่พระองค์สอนไว้สอนน้องทำนี้โลกจางสอนน้องทำนี้โลกจางรักษาศีลเป็นกินทานเป็นนั้นเด้อละสว่างห่างนามห่างนามเอาหลวงกัดจ้างละเด้อแม่นข้าพวกเดินไปไปสวรรค์ด้วยผลทานเอาท่านสั่งแกงเอาไว้มีน้ำใจกระเดียหล่นแล้วมันเท่าในโลกทานบางนั้นเด้อละสวรรค์นิรพานอันนาคตเด้อแม่นข้างหนาวจะได้ยุ่มดีบุญบุญนี้วาสนาไผมีสั่งไว้แต่ก่อนการอยู่กินนี่ละแม่นหลับนอนสิไหวพ้นเด้อแม่นในเจ้าให้เจ้าผู้เฮาอย่าสบายไปนั่นเด้อละบ่ดำบาปไปนั่นเด้อบ่ดำบาปไป บาปไปความสวมมองมองผิดทางนองของทำของทำมาตามมนมาตองตกลงไปเด้อแม่นในหอเวทีหมอใหญ่ไปเบาไหลนี่แม่นจูบไม่นั่งไม่ก็ไปพังในหน้าโลกนั่นละว่ายังจูบกีเผาล้นถึงเป็นคนเขาก็มีความสุขความสุขทุกข์ใจหายอ่อนนำพาไม่กาใจมาตลอดจนชีวิตหมอดมวยขาดตายทิ่ม ดอกบอลเลือง